ความเชื่อ ความศรัทธา พุทธคาถา มหาอาคม ครูบาอาจารย์ท่านให้มันสวด มันภาวนา จะเกิดคุณนักแล สวดอย่างไร บูชาอย่างไร ขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเราด้วยนะครับ การกราบสักการะบูชาพระศิวลีนะครับ ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เนื่องจากพระศิวลีเป็นหนึ่งใน 80 พระอสีติมหาสาวก หรือศิษย์เอกของพระพุทธเจ้า พวกเราคุ้นเคยกันดีกับรูปลักษณ์ลักษณะของพระศิวลี ที่เป็นพระภิกษุ มือขวาถือไม้เท้า มือซ้ายแบกกก สบายบาทบ้าง สะพายย่ามบ้าง อัฐบริขารบ้าง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระศิวลีเป็นเอกทัตขะในทางมีลาภมาก เพราะท่านเป็นผู้มีบารมีสูง พระศิวลีท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีบารมีทางด้านโชคลาภ ไม่ว่าท่านจะไปสู่สถานที่แห่งใด พระศิวลีจะมีอิทธิฤทธิ์พระคุณทางมหาสิทธิโชค มหาราบ บูชาเพื่อการเงินไหลมาเทมา พร้อมรับความร่ำรวยมั่งคั่ง ที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว เราจึงควรบูชาพระศิวลีเป็นประจำนะครับ คาถานี้แต่งโดยหลวงพ่อเกษมเขมโก แห่งสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง การจะขอลาภจากพระศิวลีแบบได้ผลเร็วนั้น เคล็ดลับสำคัญนะครับ ต้องเป็นคนนำพาท่านมาก สละซึ่งประโยชน์ส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น การสวดนั้นต้องสวดให้ครบทั้ง 5 จบในการสวดต่อ1ครั้งนะครับ การสวดพระคาถาศิวลีนะครับ ถ้าสวดได้ทุกวันจนครบทั้ง 7 วัน จะยิ่งดีนักแล แต่ถ้าท่านใดจะขอลาภเป็นพิเศษ อาทิต้องการติดต่อการธุรกิจสำคัญใดๆวันใดวันหนึ่ง ก็ให้สวดคาถาบูชาพระศิวลีนำก่อน หลังจากนั้นค่อยสวดคาถาขอลาภพระศิวลีประจำวัน ตามกำลังวันของวันนั้นๆ เวลาไปติดต่อธุรกิจ หรือกำลังค้าขายอยู่ ให้ภาวนาในใจตลอดเวลาว่า ณชาริติประสิทธิราภา ถ้าจะให้ดีควรเสกน้ำล้างหน้าก่อนเดินทางนะครับ หรือสวดก่อนนอนทุกคืนตามกำลังวัน ให้ได้ตั้งใจอธิษฐาน ขอให้เป็นน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตามจิตปรารถนา จะเป็นเมตตามหานิยม ทางทำราชการดีนักนะครับ จะค้าจะขายก็ดี ให้อาราธนาทำน้ำมนต์ปะพรมของจะขายง่าย ทางลาภต่างๆก็ช่วยให้ราศีที่เศร้าหมองผ่องใสได้ นอกจากนั้นยังปัดเคราะห์ปัดเป่าโรคภัยต่างๆ คุ้มครองพยันตรายต่างๆ ป้องกันภัยศัตรูได้ครบนักแลเลยล่ะครับ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานขอพรจากพระศิวลีพร้อมเพรียงกันเลยครับ สาธุ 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 ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา ทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างกุศลในกาลครั้งนี้ด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิวลีมหาเถรังวันทามิหัง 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 มหาสิวลีเถโลมหาราโภโหติ มหาสิวลีเถโลลาพังเมเททะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ฉิมพลีจะมหาเถโล โสระโหปัจจยาทิมหิ เฉยยลาโภ มหาราโภ สภะราภา ภวันตุสัพพทา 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 สาธุ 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 ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถานี้ ได้ประพฤติ ได้ปฏิบัติดีแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้า ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ได้พบเจอแต่ความดี ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคง ดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี เสริมสร้างบุญ สร้างบารมี ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า สืบเนื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ